สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สีสันบันเทิงก็มีข่าวใหญ่มาให้ได้หูผึ่งกันอีกแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะสาวๆที่ชื่นชอบหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮม เพราะว่าล่าสุดมีคนแอบเห็นเสืออนันดาแอบซ่อนสาวไว้ในกระท่อมกลางป่า แต่ดูยังไงก็ไม่ใช่สาวคนที่เป็นข่าวด้วยมาโดยตลอดแน่นอนล่ะค่ะ
พลิก character จากหนุ่มโรแมนติกมาเป็นพระเอกอนันดามาซาดิสในซีรีส์เลือดมังกรเรื่องเสือที่คราวนี้ต้องมาสวมบทโหด ฉุดกระชากลากตะคอกนางเอกคิมเบอร์รี่กันในกระท่อมกลางป่า ซีนนี้หนุ่มอนันดาบอกชอบสุดๆ เพราะเหมือนกับได้ปลดปล่อยพลังอำนาจมืด ที่ซ่อนอยู่ในตัวมานานนั่นเอง แต่ที่ทำเอาอกอีแป้นแทบแตกก็เห็นจะเป็นนางเอกคิมเบอร์รี่ที่แก้เผ็ดเอาคืน จัดน้ำพริกรสแซ่บพริก 20 เม็ดให้กับหนุ่มอนันดากินทำเอาบักจ่อยพระเอกคู่จิ้นแหล่งใต้ออกมาแบบไม่เป็นภาษาเลยล่ะค่ะ
ร้อยจังฮู้ พูดสิ พูดสิ รอยรอยรอยจังฮู้
รอยอย่างแรงเลยนี่
<laughs>
คือจริงๆแล้วต้องใส่พริกประมาณ3เม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแกล้งเขาใส่พริกสักประมาณ20เม็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้เขากิน
จริงๆจำบทได้หมดแหละแต่แบบ
หมันไส้
รู้สึกหมั่นไส้ขอทุ่มมันหน่อยสัก10 นาที
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
หมั่นเขี้ยว แล้วก็ทำเป็นจำไม่ได้บทเอ๊ะอะไรวะอะไรเงี้ยขอเริ่มใหม่ได้ไหม
ก็ฝากละครเรื่องเสือด้วยนะคะ ในซีรีส์เลือดมังกร
ฝากไว้หน่อยนะสนุกมากแต่อีกนานกว่านี้